ค่ะวันนี้นะคะก็มีพัสดุมาอีกแล้วนะคะ เหมือนเมื่อวานเลยจากร้าน
น้องเฟย์ก็บอกร้านแล้วอะ
เอ่ม ก็คือเป็นซุปเอ่มเป็นร้านแบบว่าขายใน ไอจีนะคะ แต่เราก็จำไม่ได้ว่าร้านอะไร ต้องขอโทษนะคะ ก็เป็นร้านที่ไม่ดังนะ แล้วก็ขายถูกมากๆเลยนะคะ ก็เลยไปซื้อมาไปสอยมาก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มี
ก็ถ้าอินเสียก็ต้องขอโทษนะคะ
ซื้อจากแบบว่า ซื้อมากันนะคะบอกว่าซื้อมา
คือตอนนี้อยู่ในห้อง
ก็จากร้าน
ก็ทีวี
เล็กๆนะคะ ก็
โอเคค่ะ ก็ คือน้องอัดวิดีโออยู่ ก็อันนี้คือพัสดุนะคะ ก็ส่งมาแบบ ส่งมาแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ค่าส่ง สามสิบเจ็ดบาทนะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย อุปกรณ์การเอ้ย อันนี้นะคะส่งมาตั้งนานแล้วนะนานมากๆเลย ตั้งแต่ที่เราอยู่บ้านเก่าเรา ก็เดือนที่แล้วนะคะ ส่งมาเดือนที่แล้วนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้แกะนะ เพราะว่าเราไปหาย่าใช่ไหม แล้วเราก็เพิ่งกลับมานะคะ ก็เลย ก็เลยเพิ่งได้มาแกะนะคะ ก็เมื่อวานก็มีพัสดุมาใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้แกะอันนี้ไง เพราะเราแกะอีกอันนึงนะคะ ก็เพิ่งแกะพัสดุอันใหม่ๆไปเมื่อวานนี้นะคะ โอเคกันเนี่ย
คือก็ไม่ซื้อกับ
โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
บาท
ก็ถ้ามีร้านอะไรขายถูกๆนะคะ ก็แนะนำเรามาด้วยนะ เพราะเราก็ไม่ได้สั่งสกุชชี่ได้ตลอดนะคะ
ไม่
โอ้ยแบบไม่ได้ ไม่เห็นของนิดนึงแล้วอ่ะ
คือมันต้อง
<laughs>
นี่ก็ เขาเองนะ
โอเคค่ะได้แล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้ดูของนะ ชึบ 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 อ่าน่ารักสุดๆเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยก็ น้องเขาใส่เป็น คือน้องใส่แพ็กเกจ นี่ก็เป็น นี่ ก็คือค่าส่งสามเจ็ดบาทส่งแบบ
ไปจะเป็นต้นเรื่อง
อี เอ็มเอสนะคะ ก็คือก็น้องใส่
คือแกะออกจากแพ็กเกจแล้วนะ
แพ็กเกจอะไรมา
พออยู่ในแพ็กเกจอะถุงมันหนักแต่ว่าพอออกมา
นะ แพ็กเกจอะไรอ่ะ
คือมันนิ่ม slow มาก ก็ตอนแรกตอนอยู่ในแพ็กเกจนึกว่าถุงมันหนักไม่ไม่ slow หรอกอะไรเงี้ยพอแกะมา slow มาก อันนี้ก็คือของที่เรา
เราก็ไม่รู้ว่าแพ็กเกจอะไรอ่ะ
ถ้าได้ยินเสียงรบกวนนะคะ
แพ็กเกจน้องเอาแพ็กเกจอะไรมาให้ใส่ให้พี่เนี่ย ก็คือเขาเป็นน้องนะ ก็ เราปห้า บอกว่า รีบมันอ่ะ โอเคเรามาแกะกันเลย ก็คือน้องเขาแบบว่า
มันเป็น
กระเทปไว้ด้วย มาแกะกัน แกะแกะแกะ นี่นะ
ชิ้นนี้ก็คือเราซื้อมาตั้งแต่วันก่อนนะคะไม่ใช่วันนะ
ข้างนี้ไม่ถนัดเลย
พวกนี้ก็คือซื้อมาวันนี้นะคะ
ขอไปแกะแป๊บ โอเคค่ะตัดแล้วนะคะก็ประมาณนี้เลย
หรือว่ามันเป็นมาจากโรงงานก็ไม่แน่ใจ
ของน่ารักสุดๆเลย มีของแถมมาให้ด้วยอ่ะ โหแบบว่าน้องน่ารักมากอ่ะ ของแถม
เอาของเขามาแล้ว
ของแถมมีตั้งห้าชิ้นนะ คือน้องสาวฝากสั่ง สั่งเป็นอันนี้นะคะ น้องสาวสั่งสองตัวนี้นะ ก็เป็น Hello Kitty อันนี้ กับอันนี้นะ
อ่ะเอา
โอเค น้องฝากสั่ง โอเค เรามาดูของแถมกันเลย ของแถมคือแบบว่า น่ารักสุดๆเลยนะคะ ก็ ขอเก็บแป๊บ
โอเคก็มาดูกันเลยนะคะอีกสองตัว
แบบของแถมแบบว่า น่ารักมากเลยแต่ก่อนที่จะมาดูของแถมนะคะเรามาดูตัวที่เราสั่งตัวสุดท้ายกัน
ก็ ตัวนี้รีวิวไปแล้วนะคะ นี่นะคะสี่ชิ้นแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นนะคะเป็น
ก็จะเป็น นี่ Hello Kitty
นี่เล ย อันนี้เป็นสตอรี่ของครีเอทีฟแล้วก็ว่ามาเตอร์กระดิ่ง
น่ารักอ่ะ อันนี้มันไม่ใช่ของแท้นะ แต่ก็คล้ายของแท้
อันนี้มันไม่ใช่ของแท้นะคะ เพราะว่าคือแบบว่าแพ็กเกจมันยับนะคะ แล้วมันก็ไม่ใช่ถุงแก้ว ถ้ามันเป็นถุงถุงแก้วนะมันจะเหมือนของแท้นะคะ
น้องบอกว่ามันไม่ใช่ของแท้นะคะ แต่ว่า เราก็อยากได้เนาะ เราก็เลยซื้อนะคะ
นู่น
โซโลอ่ะ โอเค เรามาดูของแถมกันดีกว่า
คือมันมีสีอ่อนด้วยนะแต่ว่าอันนี้สีแดงเข้มนะคะ
เก็บถุงไว้ก่อน
คือเป็นคนชอบสีแดง
ดูของแถม
มากมากมากๆเลยอ่ะ ก็เลยสั่งสีนี้มา คือนี้นะคะ เราฝากที่ร้านไหนนะคะ ไม่ใช่ร้านเดียวกันนะ อันนี้ส่งมา
โอเค
สองตัวนะคะ
ก็ อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจ
อันนี้ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบเหมือนกันนะคะทุกคน
โอเคค่ะก็ของแถมมีทั้งหมดกี่ชิ้นเนี่ย
ใช่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชิ้นเยอะจังเลย ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวมารีวิวทีละชิ้นกันเลยเนาะ ชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นปังแผ่นแนวตั้งแบบนี้นะคะ มีซอสลอด เอ้ย ซอสราด <laughs> มีซอส เอาเก็บกรรไกรไปก่อนแล้วกันเนาะ อืม กรรไกรเก็บก่อน ก็คือเราจะมาตัดสกุชชี่ให้ดูวันนี้
โอเคค่ะ
น่าสงสารสกุชชี่สุดๆ
สองร้อยสี่สิบนะคะ สองตัวนี้
โอเค เราจะมาตัด
สองร้อยสี่สิบนี่คุ้มมากนะได้ทั้งสองตัวเลย
สกุชชี่กันเลยนะคะก็ก่อนที่จะมาดูของแถมก่อน นี่ตัดเป็นทัดไข่นะ โอเค มาตัดกัน ตัดปลายๆนะคะ ไม่ต้องตัดเยอะนะ
โอเค ก็หมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะขอลาไปก่อนค่ะ
ตัดไม่ได้แฮะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ
ตัดสกุชชี่ไม่ได้อะ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
อุ้ยตัดยากอะ ตัดยากมากเลยอะ ตัดไม่ได้อะ หั่นครึ่งซะเลย ตัดไม่ได้อะ มันแบบ มันนุ่ม แล้วแบบว่า ถึงจะพยายามขนาดก็ไม่ได้ งั้นเรามาลองตัดอันนี้กันดีกว่า น่ารักฝุดๆ อืม ตัดไม่ได้อีกแก คือแบบตัดไม่ได้อีกแล้วอ่ะ งั้นเอาตัวตัวสกุชชี่ที่มันบางๆหน่อยแล้วกัน เนี่ยบางที่สุดแหละ แป๊บนึงนะขอมาดูก่อนว่าตัวไหนตัดได้อันนี้ดีกว่า ลองเป็นปังแผ่น ปังแผ่นนิ่มมากเลยอะเนี่ย นิ่มสุดๆอะตัดไม่ได้อะ งั้นเรามาลองอย่างอื่นที่แบบมันนิ่มๆแล้วมันบางอันนี้ก็บางอยู่นะ นิดหน่อย นี่อันนี้ตัดได้นิดนึงนะตัดนิดนึง พอได้ออกมาแล้ว นี่ ลองลองบีบกันว่า โลอะ โอเคค่ะเราก็จะมาดูที่ปังแผ่นแนวตั้งซอสราดสีชมพูเป็นเหมือนสตรอเบอรี่นะคะอันนี้ขอบ
พอแม่กำลังกลับมาแม่บอกว่าให้เรารีบไปมัดผม
ขอบสีเหลือง แป๊บนึงโอเคเดี๋ยวมากะเอ้ยแตะเอ้ยไม่ใช่เอ่มอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรอะ แกะกัน ก็เมื่อกี้นึกไม่ออกนะคะว่ามันจะต้องใช้คำอะไร นึกไม่ออกอะ ต้องใช้คำอะไรแต่ตอนนี้ก็นึกออกแล้วนะ อืมตัดก่อน ตัดก็ถุงขาดนะคะเนี่ยถุงขาดเลยอะ ดูดิน่ารักอะ อุ้ยตอนนี้มันแบบ หอมขนมปังธรรมดามากเลยอะแต่มันหอมอะหอมมากกลิ่นแรงสุดๆอะ กลิ่นแรงมากเลยอะหอมด้วย ต่อมากันเลยต่อมานะคะก็จะเป็นเราขอเรียกว่าเป็นอันนี้ น่ายิ้มมากน่ารักอ่ะน่ารักสุดๆอ่ะ โอเคขอบคุณพี่แฟงมากๆนะคะที่ส่งเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พี่แฟง คือแบบ ลืมแล้วลืมความจำไม่ดีนะคะ เราไม่สั่งร้านพี่แฟงเราสั่งร้านน้องคนนึงอ่ะ ชื่อน้องอะไรสักอย่างนะคะ โอเคเราขอตัดด้านข้างด้านข้าง ด้านข้างด้านข้าง อันนี้ไม่ได้แกะเลยอ่ะ
นี่ของแถมใช่ไหม
อืมของแถมน้องบอกนี่ของแถมใช่ไหมอ้าวมันติดกัดเทปไว้แบบ แน่นหนา เหมือนไม่ให้อยากไม่อยากให้ใครแกะ แต่เราก็จะแกะ นี่แกะได้แล้ว ตัดก่อน อืม อืม โอเค แกะแล้วนะคะ นี่เนื้อสัมผัสมันจะนุ่มแค่ไหนอ่ะอุ้ยนุ่มมากเลยอ่ะ สโลนิด หอมอ่ะ หอมกลิ่นขนมปังเหมือนกัน ต่อมานะคะ ก็จะเป็น แบบ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ เรามาตัดกันเลย อันนี้ต้องตัดด้านข้าง ตัดอันนี้ก็แล้วกัน ตัดตัด อ้าว อันนี้มันหลุดอ่ะ ไม่เป็นไร อื้อหือ เหนียวแน่นเหลือเกินนะคะ นิ่มอ่ะ ต่อมา อันนี้หน้านี้น่าโกรธน่ารัก น่ารักมาก อันนี้ก็ ชุบ อืม ตรงไหนนะอืม แป๊บนะคะ ขอตัดก่อน ตัดก่อน ตัดก่อน ชุบ โอเค ตัดเรียบร้อยแล้ว แต่ มันก็ยังมีอุปสรรค ขวางกั้น มืออยู่ไม่นิ่งละ โอเค โอเค โอเคค่ะ ก็ ออกมา ออกมาสิ อืม อืม ออกมานะคะ ตัวนี้ สโลนิดๆอะน่ารักอะโอเค ยังอันสุดท้ายนะ เรามาแกะ เอ้ย เรามาตัด ตัดกันเลย ชึบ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  ชึบชึบอืม อะไร โอ้โห คนทำนี่เหมือนไม่อยากให้ใครแกะ ก็คงจะไม่อยากจริงๆ โอเคงั้นเรามา ตัดตรงนี้ก็ได้ อือหือ เพราะว่า ยากมากนะคะ ที่จะเข้าถึง อืม แปะไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เออแปะไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน แกะแปะไว้ตรงกล้องนั่นแหละ แปะไว้ตรงกล้องนั่นแหละ มองไม่เห็นเราใช่ไหม แปะตรงนี้แล้วกัน โอเค แกะได้แล้ว อันสุดท้าย อันนี้แบบน่ารักมากเลย หอมอ่ะ โอเค นี่ค่ะก็แบบว่าหอมมากเลยอะตัวซุปเปอร์ชี่อะอันนี้เป็นของน้องงอขอจิกมาบีบหน่อยละกัน อืมน่ารักสุดๆอะก็วันนี้ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คลิปด้วยนะ แต่อย่า dislike นะ